สวัสดีครับต่อภาค2นะครับเมื่อกี้แบตกล้องหมดนะครับแบตกล้องหมดนะครับนี่เราเสียบปลั๊กแล้วเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับเอามีคนทักมาหลายคนมากๆเลยเดี๋ยวแอดมินทยอยตอบนะครับเดี๋ยวแอดมินทยอยตอบนะครับโอเคนะครับเสียงมาไหม เสียงมาไหมเสียงมาไหม โอเคนะครับ เมื่อกี้เรากำลังพูดถึงเวกมอร์ X20 นะครับผัก5สี20ชนิดต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อผักสลัดเนี่ยนะทานสดซึ่งบอกว่าต้องทานสดดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าราคาก็300แล้วก็ทานบ่อยก็ยากผมพยายามทานผักสดนะผมพยายามทานสลัดผักเนี่ยแต่ใช้เวลานานมากเป็นชั่วโมงอ่ะ หลังๆอ่ะต้องบอกว่าผมก็ต้องใช้ตัวนี้แหละเองนะครับมาทานแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทานด้วยทุกคนก็แนะนำไปเลยว่าใครสนใจเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยกำลังหาสลัดผักหรือผักห้าสีทานแต่ไม่สะดวกไม่มีเวลาแล้วต้องการความมั่นใจว่าแบบมันคือผักจริงๆอ่ะไม่เอาเติมแต่งรสอ่ะตัวเนี้ยใส่นมทานใส่นมทานผมแนะนำใส่นมทานคือใส่นมทานคือครบ ถ้านมไม่มีแล้วต้องการครบกว่าใส่โปรตีนทานโปรตีนของผมก็ได้นะครับโปรตีนของที่บ้านก็ได้ถ้าที่บ้านมีโปรตีนหลายยี่ห้อยังเหลืออยู่เอาตัวนี้ไปใส่ได้เลยผักเพิ่มอีก20ตัวเลยซึ่งคุ้มมากแล้วถ้าเกิดโปรตีนที่บ้านหมดอุดหนุนเราบ้างนะครับประมาณนี้อ่ะ ราคาดีมากราคาดีมากนะครับราคาดีมากเดี๋ยวให้น้องโมส่งราคามาให้นะครับราคามาแล้วเวกมออ่ะผมไปตัวต่อไปดีกว่าผมไปตัวต่อไปดีกว่านะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องขับถ่ายห้ามพลาดนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องขับถ่ายตัวนี้ห้ามพลาดตัวนี้เป็นตัวที่เกี่ยวกับ vegetable detox vegetable detox นะครับ vegetable detox ผมขอเรียงแล้วกันนะมันจะได้สวยๆนะไม่ต้อง vegetable detox ดีอย่างไรดีอย่างไรแตกต่างอย่างไรก่อนดีกว่าขั้นแรกเนาะ ปกติเวลาเราทาน detox นะครับมันมักจะก่อนนะมันมักจะเป็น detox ที่ปรุงแต่งรสไม่ส้มไม่สตรอเบอรี่ก็เป็นรสอ่ะมันคือไอการแต่งรสเนี่ยต้องบอกมันใส่น้ำตาลใส่สารปรุงแต่งใส่รสสังเคราะห์ถูกไหมซึ่งมันก็จะเหมาะสมกับวัยรุ่น หรือแบบคนที่แบบชอบทานรสชาติ เขาก็จะใส่ไฟเบอร์ที่เป็นไฟเบอร์สังเคราะห์ นะครับอันนี้คือส่วนมาก ดีท็อกซ์ มันมักจะเป็นแบบนี้โอเคไหมอันนี้ก็คือในส่วนของในกลุ่มของดีท็อกซ์ทั่วไปแต่ของเราแตกต่างตรงนี้ครับของเรามองเรื่องการดีท็อกซ์โดยการใช้ธรรมชาติเราใช้เนื้อของกระเจี๊ยบ เราใช้เนื้อของกล้วยดิบเราใช้เนื้อของบรอกโคลี เราใช้เนื้อของหน่อไม้ฝรั่งและเราใช้เนื้อของใบเตยนะครับ5เนื้อทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันเป็นวัตถุดิบที่ถูกออกแบบมาโดยดร.ปริยพรนะครับ มันช่วยเกี่ยวกับการดีท็อกซ์นะครับดีท็อกซ์ 3 มิติ 3 มิติคืออะไรครับ เวลาเราดีท็อกซ์เนี่ยคนจะเข้าใจว่าออกมาทาง ถ่ายหนักถูกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วดีท็อกซ์เนี่ยมันต้องเคลียร์3ที่ครับ1ก็คือเคลียร์สิ่งสกปรกในสมอง2เคลียร์สิ่งสกปรกในเลือดที่มันวิ่งไปทั่วถูกไหมครับมันวิ่งไปทั่วมันไปกับที่เรากินนี่แหละมันก็เอาวนไปทั้งร่างกายนะครับอันนี้ก็ต้องระบายมาอีกอันหนึ่งที่อยู่ในระบบร่างกายคืออยู่ในตับนะครับเพราะว่าตับเนี่ยสะสมพิษถูกไหมครับแล้วก็ลำไส้ก็สะสมพิษตกค้าง เวลาเราดีท็อกซ์ให้มันครบ3มิติเนี่ยมันต้องออกทั้งหมดทีนี้เราก็มาไล่เรียงว่าอะไรที่มันจะเคลียร์แต่ละที่แต่ละที่ได้ก็ร้อยเรียงมาเป็นตัวกระเจี๊ยบเขียวกล้วยดิบหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลีแล้วก็ใบเตยนะครับ อย่างหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยนะครับสารชื่อควอเซตินเนี่ยมันจะเก็บเกี่ยวพวกอนุมูลอิสระที่ตกค้างในสมองนะครับอาการง่ายๆถ้าเป็นโลหะหนักตกค้างในสมองก็ปวดหัวจี๊ด กงกงอ่ะคือแบบจะพูดจะพูดอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือเริ่มมี error มีสิ่งตกค้างในสมองนะครับแล้วก็ถ้าเลือดไม่สะอาดมีพวกโลหะหนักหรือมีสารพิษเยอะ เช่นคนกรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับมลพิษเยอะ อาการมันจะเป็นลักษณะของผดผื่นคันขึ้นง่ายใครแบบโดนความชื้นปุ๊บผื่นขึ้นเลยอันเนี้ยชัวร์เลยนะครับแน่นอนผิวหนังกับเลือดเนี่ยเริ่มมีพิษสะสม ขูดดูก็ได้นะใครเคยทำกัวซาขูดดูก็ได้มันจะขึ้น พวกนี้แหละทานวีท็อกดีมากนะครับสุดท้ายก็เป็นเรื่องของระบบลำไส้ที่เรากินมันกินมันกินไอ ของปิ้งไหม้พวกนี้มันก็จะไปเกาะกลางอยู่ในลำไส้เหมือนคุณนึกถึงเตาอ่ะ ใครเคยเห็นเตาหมูกระทะใครเคยเห็นเตาย่างหมูที่มันกลางๆไม่ไหม้แข็งๆอันนั้นแหละมันอยู่ในลำไส้ อันนี้กระเจี๊ยบเขียวกับกล้วยเนี่ยมันจะไปกระทุ้งออกมาได้เขาเรียกว่าลอกออกมาได้นะครับแล้วก็ ใช้เวลาหน่อยส่วนบรอกโคลีเนี่ยเกี่ยวกับตับนะครับเกี่ยวกับตับใครกินเหล้าเยอะใครทานวิตามินสังเคราะห์เยอะๆใครทานยาเยอะใคร ทานยาแก้ปวดเยอะหรือใครแบบ เกี่ยวกับเคมีในร่างกายอ่ะนะครับเยอะๆเนี่ย บอกเลยว่าบรอกโคลีช่วยได้ นะครับบรอกโคลีช่วยได้เพราะฉะนั้นนะครับใครต้องการ cleaning ร่างกายใหม่ใครต้องการ cleaning ร่างกายใหม่ใช้ Vtox ช่วยได้อันนี้จำหน่ายมา 3-4 ปีลูกค้ากินติดเลยนะฮะ บางคนถามรสชาติเป็นยังไง จืดๆจืดๆเหมือนวุ้นใบเตยมันจะวุ้นๆนิดๆนะครับวุ้นๆต้องรีบทานนะ Vtox ต้องรีบทานนะเขย่าปั๊บทานเลย เขย่าปั๊บทานเลยเขย่าน้ำเย็นทานง่ายหน่อยนะครับแต่บอกว่าอันเนี้ย ดีมาก ทำทุกๆ3เดือนก็ได้ซื้อ3เดือนซื้อสัก2กระปุก ทานเช้าเย็นแต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจแล้วใครมีปัญหาเรื่องขับถ่ายไม่ค่อยออกอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าร่างกายมันพอมันไม่ขับถ่ายมันสะสมนะซื้อติดบ้านเลยกินบ่อยๆใช้คำว่ากินบ่อยๆแล้วกันเนอะผมคงไม่ได้บอกว่า ทานยังไงแต่ถ้าเกิดดีสุดก็ก่อนนอนอยู่แล้วแหละเนาะอันนี้ประมาณนี้จืดๆนะครับไม่มีการปรุงแต่งไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่เติมกลิ่นคือ คือถ้าเกิดคุณอยากได้สูตรเนี้ยแบบพี่เบสถ้าเกิดหนูอยากทำเองง่ายครับคุณไปซื้อกระเจี๊ยบเขียวลวกก่อนนะ <laughs> ลวกก่อนนะลวกแล้วก็กล้วยดิบปอกเปลือกนะฮะแล้วก็ หน่อไม้ฝรั่งกับบรอกโคลีเนี่ยก็ผ่านความร้อนนิดนึงลวกนิดนึงนะครับใบเตยก็ลวกนิดนึงทั้งหมดแล้วลวกหมดเลยนะครับทำให้มันสุกนิดนึงก่อนแล้วก็ปั่นเลย ปั่นแล้วทานผมเคยลอง กลืนไม่ลงเพราะว่ามันโอ้โหมัน ไม่ได้อะผมเลยบอกว่าทานอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ใครอยากลองดูก่อนได้อ่ะไปตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นตัวที่ลอกงานญี่ปุ่น ลอกงานญี่ปุ่น ตัวนี้นะ คือมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับผมไปดูงานญี่ปุ่นผมไปดูงานที่ญี่ปุ่นมาแล้วก็ลูกค้าสมัยนั้นน่ะเป็นยุคเรเนซองส์ ยุคเรเนซองส์ของคอลลาเจนแล้วก็ ตอนนั้นเรากำลังศึกษาเรื่องหน่อไม้ฝรั่งเรากำลังศึกษาเรื่องหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ก็เลยไปลอง search ดูที่ญี่ปุ่นเพราะว่ารู้สึกว่าคอลลาเจนต้องญี่ปุ่นสมัยนั้นนะแล้วก็มี type A type อะไรของมันเนี่ยอันนั้นไม่มีผลนะหลังๆเราเริ่มรู้มันไม่มีผลนะ ไปเจอตัวหนึ่งครับมันเป็น คอลลาเจนผสมหน่อไม้ฝรั่งผสม soy protein ผมก็เลย ซื้อตอนนั้นสัก4 ปีก่อนเนี่ยเป็น best seller ของ Amazon JP เลยนะ ผมจำได้ว่ากล่องหนึ่งประมาณ 3,000 น่ะ มีอยู่10 ซองอ่ะซองละ300อ่ะ นะครับเขาว่าดีมากเลยโหคนญี่ปุ่นกินแล้วแบบผิวขาวผิวเป็นเจ้าหญิงหิมะเลยตามโฆษณาเลยนะคือมันผ่องอ่ะ ความหมายคือมันผ่องอ่ะมัน bright เอากลับมาเมืองไทยแล้วก็ไปส่งให้กับนักวิจัยคนไทยนะครับก็คือดร.แอมนั่นแหละนะครับก็เลยถามแกแกบอกว่าอ๋ออันเนี้ยมันเป็นการ synergy ระหว่างอาหารเพื่อเอาไป reboost ผิวใหม่คืออย่างนี้ไอ้คอลลาเจนเนี่ยมันจะทำงานได้ต้องมีโปรตีนส่วนไอ้โปรตีนกับคอลลาเจนทำงานได้มันต้องมีฮอร์โมนแล้วก็มีสารอาหารที่อยู่ในผักซึ่งเหมาะสุดคือหน่อไม้ฝรั่ง ทีนี้ใส่บีทรูทด้วยมันจะได้ drug delivery เร็วขึ้น drug delivery ก็คือการส่ง ผ่านสารอาหารผ่านหลอดเลือดโอเคไหมนะประมาณนี้ศัพท์ทางการแพทย์ ก็ให้แกไปวิเคราะห์ที่ศาลายาแล้วก็ออกมาเป็นสูตรตัวนี้จำหน่าย3 ปีใครมีปัญหาแบบนี้นะหนึ่งนะ ผิวไม่พัฒนาคือทาครีมแล้วไม่มา ใครทาครีมแบบหนักหน่วงอ่ะคือคุณทาครีมแพงขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่มาเนี่ยแปลว่าเซลล์ผิวเนี่ยมันไม่ได้ละมันไม่ได้ละมันต้อง recovery ขึ้นมาใหม่วิธีการนะครับ ใช้ยูสกินทานร่วม ไม่ใช่เอาไปทาร่วมนะฮะทานร่วมคือคุณทาเหมือนเดิมแต่คุณทานตัวนี้ด้วยนะครับร่างกายเนี่ยมันจะเริ่มผลัดเซลล์จากข้างในออกมา เปลี่ยนเซลล์มันจะเหมือนเซลล์เด็ก มันจะเหมือนเซลล์เด็กอ่อนถ้าคุณทานบ่อยๆสัก 2-3 เดือนนะผิวคุณจะเด็กตลอดเวลาเลยนะครับแต่มันจะหมองคล้ำตามแดดตามอะไรก็ต้องไปทานครีมกันแดดอะไรไปนะ แต่เนี้ยบอกเลยว่าลูกค้าบอกมา คือเป็นลูกค้าที่ใช้ครีมลาแมทีละ 30,000 เขาก็บอกว่าเนี่ยอัดมาเต็มที่เลยแล้วก็ ไม่ขึ้นก็ไปศึกษา ไปถามหมอถามอะไรก็เขาบอกว่าเนี่ยมันต้องกินแบบเนี้ย กินเพื่อให้มันผลัดเซลล์ผิวใหม่จากข้างใน ทีนี้ไอ้คอลลาเจนอย่างเดียวมันไม่ได้คอลลาเจนเนี่ยมันเหมือนคุณซื้อปูนไปอ่ะคุณซื้อปูนไปมันไม่ได้มันต้องมีช่างปูนมันต้องมี หินถูกคือมันต้องมีองค์ประกอบในการสร้างผิวอ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดคุณซื้อปูนสำเร็จรูปคือเอาให้มันครบทีเดียวถูกไหม แค่ทาน ถ้าคุณดูแลผิวดีอยู่แล้วนะ ไม่เกิน15วันนะเพื่อนทักเลยมันเหมือนคุณไป drop ผิวไปเลยผิวมันจะ ปิ๊งอ่ะ <laughs> ผิวมันจะปิ๊งนะครับแล้วโดนแดดเนี่ยมันจะขึ้นออร่าอันนี้ชัดอันนี้ลูกค้าบอกทุกคนผมก็เพิ่งรู้จากลูกค้านี่แหละนะครับว่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วผิวลื่นนิ่มมันมากแล้ว โอ้โหยิ่งถ้าเกิดอายุประมาณ40ขึ้นไป50 60นะ ตัวนี้บอกรักสุดเลยเพราะว่ามันปลอดภัยด้วยไงถูกไหมมันปลอดภัยด้วยแล้วมันได้กระดูกด้วยคือของแถมคือไอ้คอลลาเจนพวกนี้ มันมีหน่อไม้ฝรั่งถูกไหมแล้วมันมีโปรตีนถั่ว มันก็เลยได้ทางอื่นด้วย มันก็เลยได้ทางอื่นด้วยนึกออกไหมแล้วก็ต้องบอกว่าอีกความลับหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในยูสกิน ตัว asparagus นะครับเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอน asparagus หรือหน่อไม้ฝรั่งเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนและโฟเลต เพราะฉะนั้นนะครับเป็น Master of Nutrition คุณลองนึกสิว่าโอ้โหถ้าคุณทานกลูตาสดๆโฟเลตสดๆมี soy protein แล้วมีคอลลาเจนที่เป็นแบบนาโน คือยังไงยังไงเนี่ย มันก็สุดทางแล้วแหละนะครับแล้วต้องบอกว่างานเนี้ย ลอก best seller ของญี่ปุ่นมาเลยนะครับแล้วโอ้โหมาทำในไทยนี่จำหน่ายดีมาก เป็นนาโนคอลลาเจนนะครับยูสกินนั่นเองของเรานะครับดังมากๆเลยตัวนี้ดังมากๆเลยใครเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า สินค้าเข้าแล้วสินค้าเข้าแล้วนะครับ จัดไปได้เลยแล้วโปรโมชั่น ผมว่าช่วงนี้ที่ดูไลฟ์เนี่ยดีมาก ใครอยากให้ผิวคุณสวยขึ้น หรือใครอยากรู้ว่าผิวคุณดีสุดในชีวิตได้แค่ไหน3กระปุก3กระปุกลองได้เลยนะครับ3กระปุกลองได้เลยนะครับอ่ะ หมดแล้วมั้งเนี่ย หมดแล้วใช่ไหม นอนไม่หลับอ่ะนอนไม่หลับ นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับอยากเลิกยานอนหลับทานตัวนี้ประจำตัวนี้เป็นตัว PM ครับ Pandan Mulberry นะครับภาษาสมัยโฆษณาเรียกว่า Nano Relaxing นะครับช่วยเกี่ยวกับการนอนหลับตัวนี้เป็นตัวที่ผมส่งให้คุณหมอตามโรงพยาบาลคุณพยาบาลนะครับแล้วก็ใช้ทางการแพทย์เนี่ยผมว่ามากกว่า30โรงพยาบาล นะครับ เป็นลักษณะของโภชนาบำบัดอีกตัวหนึ่งเป็นกึ่งสมุนไพรดีกว่าเนาะนะครับใบหม่อนกับใบเตยนะครับมันจะมีสรรพคุณที่เกี่ยวกับrecovery สมองเพื่อให้สมองเนี่ยลดความตึงนะครับผ่อนคลายหลับสบายหลับง่ายนะครับสามารถทานก่อนนอนทานเวลาเบรกได้ คือตัวนี้เป็นการบำบัดไม่ใช่การบังคับหลับเพราะฉะนั้นทานตอนบ่ายก็ได้ทานตอนเช้าก็ได้ทานแล้วร่างกายจะค่อยๆปรับสมดุลเข้าสู่การนอนหลับและหลับลึกนะครับเพื่อให้โกรทฮอร์โมนมันหลั่ง แล้วก็ตัวต้องบอกว่า ใบเตยเนี่ยนะครับมันช่วยเกี่ยวกับการทำให้ระบบไตดีขึ้นนะครับ ซึ่งไตดีขึ้นก็หลับง่ายขึ้นด้วยนะมันมีความเกี่ยวโยงแล้วก็ตัวใบหม่อนนะครับมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อ DNJ เป็นสารที่เกี่ยวกับ รักษาโรคซึมเศร้า รักษาโรคซึมเศร้าแล้วก็เกี่ยวกับอัลไซเมอร์ ตัวเนี้ยใครสนใจเรื่องสมองหรือใครมีปัญหาเรื่องสมองเครียด นอนไม่หลับ อย่างประมาณอย่างเงี้ยนะครับหรือเริ่มก่งกงติดบ้านไว้ได้เลยติดบ้านไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆอร่อยนะตัวนี้ต้องบอกว่าเข้าขั้นอร่อยเลยนะ หลายๆพื้นที่นะครับหรือที่อเมริกาสั่งไปอยู่ในร้าน Luxury บางกอกที่นิวยอร์กอันนี้ เป็นเครื่องดื่มแก้วละ500นะครับแหม คือเขาขายแก้วหนึ่งอะซื้อแล้วกระปุกเนี่ยนะครับต้องพูดอย่างนี้เนาะแต่ฝรั่งชอบมากๆเลยแล้วก็หอมกลิ่นคล้ายๆชาเขียวใบเตยผสมกันนะ อย่าลืมทานครบหรือยังครบหรือยัง กดไหลย้อนสินะ นี่มันไปมามันเริ่มพูนนะ อ่ะนี่คู่นี้ ยุติกรดไหลย้อนด้วยธรรมชาติบำบัดกันเถิดครับนะครับนี่ใครเป็นกรดไหลย้อนใครเป็นกรดไหลย้อนนะครับใครเป็นกรดไหลย้อน ทานคู่นี้นะครับนี่ทานคู่นี้กรดไหลย้อนนะครับทานสัก2คู่ ผสมใส่กัน อันนี้มีคลิปวิดีโอเล่าเรื่อง คืออย่างนี้ยูสมาย101ส่วนมากเนี่ยนะครับเราจะมีลูกค้าให้รีวิวเยอะมากนะครับเราก็จำหน่ายไปนี่แหละผมก็บอกว่ากรดไหลย้อนนะถ้าเราไปศึกษาก็กล้วยดิบไงพี่กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมันต้องรักษาแผลในกระเพาะก่อนถูกไหมพอแผลในกระเพาะไม่มี กรดไหลย้อนมันก็ไม่เป็นถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราทานยาเนี่ยมันแค่ไปทำให้ไม่เกิดแต่ไม่ได้รักษาอันเนี้ยมันจะรักษาได้รักษากระเพาะนะครับไม่ใช่รักษากรดไหลย้อนนะครับทำให้กระเพาะแข็งแรงขึ้นนะครับแผลเนี่ยลดลงอาการที่เป็นกรดเกินก็จะไม่มีโอเคไหมไม่มีนะครับแล้วก็ คู่นี้มีลูกค้าบอก ถ้ากำลังแสบขึ้นมานะ5 นาทีหยุดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเจลเย็นจากกระเจี๊ยบไงมันเหมือนคุณทาน ยาตัวหนึ่งในร้านหมอที่มันรสชาติแบบประหลาดๆเนี่ยสีชมพู สมัยก่อนก็ทานแหละ มันก็ช่วยนะเนี่ยมันก็ดีมันจะเหมือนกันเลยอาการแต่ว่าตัวนี้นะครับพอมันรักดูแลในช่วงแรกปุ๊บเนี่ยมันไปรักษาไม่ให้เป็นอีกคุณทานสักกระปุกหนึ่งนะ คุณจะลืมไปเลยว่าเคยไปกรดไหลย้อนจนกว่าคุณจะไปทำตัวที่มันไม่ดีอีกเช่นกินเผ็ด กินแอลกอฮอล์กินโซดาอะไรซึ่งคนไทยก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ รักษาไปกินไปสำหรับผู้สูงวัยสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยได้2เด้งเลยเพราะว่า ถ้าอายุ 50-60 เป็นกรดไหลย้อน กินยาลำบากแล้วนะครับพยายามอย่ากินด้วยนะจะบอกให้นะครับเพราะอ้อเดี๋ยวอุจจาระแข็ง จะเป็นเกี่ยวกับลำไส้แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ ริดสีดวงแต่ถ้าเกิดคุณทานแบบเนี้ย ขับถ่ายดีด้วยอุจจาระนี่จะลื่นเหลวไหลสบายคล่องไม่ต้องเบ่ง นะครับแล้วก็ดูแลลำไส้ เป็นตัวเพิ่มพรีไบโอติก แล้วก็ดูแลกระเพาะก็เรียกว่า จากปากถึงทางออกเนี่ยครบ คู่นี้นะครับแต่ต้องทานตามคำแนะนำนะ คือเขย่าแล้วทานเลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณทิ้งไว้เนี่ยนะ เมือกกระเจี๊ยบเนี่ยมันจะขึ้นเป็นวุ้นเลยแต่ไอ้วุ้นพวกนี้นะมันคือ superfood มันคือ super jelly โอญี่ปุ่นนี่ชอบมากไต้หวันชอบมากคนอเมริกาเริ่มชอบนะครับยุโรปก็เริ่มใช้กัน คนจีนทานมาเป็นพันปีเลยนะเมือกกระเจี๊ยบเขียวเนี่ย แล้วก็ผมบอกเลยว่าผมมีคลินิกนะครับที่เขา สั่งเฉพาะกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยไปจำหน่าย ลูกค้าชอบมากเลย คือถ้าลำไส้มีปัญหาแล้วรู้สึกว่าการขับถ่ายผิดปกตินะตัวนี้จบ ดีสุดเลยนะครับดีสุดเลยเซ็ตคู่กรดไหลย้อนตัวนี้เนาะทุกชุดนะครับคุณสามารถสั่งได้ทุกช่องทางเลยอ่ะ ประมาณนี้น่าจะครบจบถ้วนนะครับ ก็ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากซื้อสินค้าของยูสมายตัวนี้เป็นตัวพระเอกสุด โปรตีนชีวจิต5หมู่นะครับเป็นโปรตีนแบบ whole grain ธัญพืชนะครับทำจากอัลมอนด์เมล็ดฟักทองแล้วก็ถั่วลันเตาสีทองรวมถึงผัก5สีอีก10ชนิดนะครับเป็นลักษณะของการทาน complete and balance สมบูรณ์และสมดุลนะครับเขย่าทานแค่ครั้งเดียว นะครับสามารถทดแทนมื้ออาหารได้นะครับวันนี้มี2สูตรนะครับสูตรหนึ่งก็คือสูตร Original นะครับและอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร Plus Superfood Green Caviar นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ของไทยเลยนะครับเรียกว่าสารอาหารนี่มากกว่า100ชนิดนะครับแล้วก็ไม่สกัด ไม่สังเคราะห์ไม่เติมแป้งไม่เติมน้ำตาลไม่เติมสีไม่เติมกลิ่นไม่เติมสารกันเสียเป็นโปรตีนชีวจิตนะครับเป็นหนึ่งเดียวเลยในเมืองไทยที่ทำแบบนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ ทุกช่องทางนะครับออนไลน์ Shopee Lazada Facebook Line OA นะครับออฟไลน์ครับผม Lemon Farm นะครับ Healthy Valley ร้านสบายใจนะครับเซ็นทรัลวัตสันนะครับ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตกำลังจะลงในเร็วๆนี้นะครับกูเม่ ก็เรียกว่า ความมั่นใจนี่เกิน 100% แน่นอนนะเพราะว่าโอ้โห เริ่มนิยมมากๆคือหลังๆเนี่ยผมต้องบอกว่าคนรักสุขภาพเริ่มไม่ค่อยทานโปรตีนปรุงแต่งก็จะมาทานของเรา ไม่ปรุงแต่งแต่ว่าไม่ใช่ไม่อร่อยนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับอร่อยจริงๆนะครับมันจะมันๆคล้ายๆอัลมอนด์ปั่น มี2ตัวนะครับเป็นตัวท็อป ใครอยากทานแบบเจ๋งสุดเลยนะของเรานะครับแล้ววันนี้ต้องบอกว่าโปรโมชั่นตามที่เราไลฟ์มาเนี่ยโปรโมชั่นดีมากๆเลยแล้วก็ ถ้าใครดูสดวันนี้ on top รีบกดเลยนะครับมีคูปองอะไรใช้ได้ อ่ะ ตัวต่อไปเป็นโปรตีน lean ตัวนี้แทบไม่ต้องโฆษณาแล้วนะครับเป็นขายดีมาก ตอนนี้วันนี้เพิ่งผลิตส่งอีกประมาณ600กระปุกนะครับวันนี้600กระปุกนะครับที่กำลังจะส่งออกไปใหม่ๆเลยนะต้องบอกว่าโอ้โหผลลัพธ์นี่คือทั้งอร่อยทั้งหอมเหมือนนมข้าวโพดแล้วก็น้ำหนักลงกันเป็นว่าเล่นนะครับแนะนำเลยทานคู่กับการทานอาหารคลีนทานน้ำเยอะขึ้นถ้าใครออกกำลังกายไม่ได้ก็ลดแต่ถ้าใครออกกำลังกายได้ลดเร็วเลยครับทีนี้ลดเร็วเลยนะครับ แล้วก็เป็นโปรตีนที่มาจากธัญพืช4ตัวไม่ปรุงแต่งเหมือนกันเลยนะครับรสชาติที่อร่อยมาจากข้าวโพดแล้วก็มันแก้วนะครับดีมากๆและมีไฟเบอร์ตามธรรมชาติช่วยขับถ่าย และก็ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ต้องการ high protein เป็นลักษณะของ whole grain protein นะครับ whole grain protein ก็คือโปรตีนถั่วทั้งเมล็ด ก็จะแตกต่างจากโปรตีนสกัดสังเคราะห์นะครับเพราะว่าไม่ผ่านกระบวนการทางเคมีนะครับอันนี้เป็นลักษณะของอบบดแต่ว่าใช้เทคโนโลยีจากเยอรมนีนะครับทำให้เป็นนาโนเป็นผงละเอียดลงน้ำเย็นได้ลงน้ำร้อนได้ผสมสมูทตี้ได้เข้ากันอย่างดี1 serving มี2สกู๊ปใหญ่นะครับ38 กรัมโปรตีนเลยนะครับ38 กรัมโปรตีนเลยเข้มข้นจริงๆนะ ใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าใครใส่น้ำน้อยนี่ข้นขึ้นมาเป็นครีมเลยนะฮะ น้ำต้องถึงแต่ถ้าเกิดใครบอกแบ่งโหลดก็ได้พี่เบสเซิร์ฟหนึ่งก็19 กรัมโปรตีนนะครับเซิร์ฟหนึ่ง19 กรัมโปรตีน ก็น้ำสัก400 ถึง 500กำลังอร่อยหอมเหมือนถั่วคั่วนะครับหอมเหมือนกินสแน็คแจ็คง่ายๆเนาะอันนี้เหมือนกินสแน็คแจ็ค เป็นเนื้อถั่ว 100% อ่ะครบถ้วนแล้วนะครับวันนี้ก็ เรียงไว้นะครับเรียงไว้โอ้โหเยอะจริงๆนะครับสินค้าเราอ่ะ ก็ ไลฟ์นี้นะครับจะเป็นคลิปที่รวมสินค้าไว้ให้ด้วยนะครับรวมสินค้าไว้ให้ด้วยก็ผมอาจจะเปิด relive ไปเรื่อยๆเพื่ออธิบายสินค้าแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับแต่โปรโมชั่นเนี่ยก็เป็นช่วงๆนะครับก็เป็นช่วงๆซึ่งช่วงนี้ก็เป็นวันที่มีโปรโมชั่น ท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับท่านกดได้ทุกช่องทาง Shopee ใครมีคูปอง Lazada กดได้ TikTok Facebook OA คุณทักมาสั่งได้แล้วก็ช่วงนี้มี on top นะครับไม่รู้ว่า relive ช่วงไหนแต่ว่าส่วนมากถ้า relive มักจะมีโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ ใครอยากได้ตัวไหนกดได้หมดเที่ยงคืนนะราคาพิเศษนะครับแล้วก็ อยากสงสัยติดขัดตรงไหนอยากคุยกับเราทักถามได้เลยทักถามได้เลยนะครับแล้วเราพร้อมที่จะมาอธิบายตอบทุกข้อสงสัยนะครับก็เน้นย้ำก่อนจบนะครับสินค้าของยูสมาย101ผักนาโนธัญพืชนาโนนะครับแล้วก็อาหารคลีนโปรตีนพืชทั้งหลายของเรา มีเอกลักษณ์เฉพาะแบรนด์ของเราก็คือไม่ปรุงแต่ง ไม่เติมสารเคมีไม่ใส่สารสังเคราะห์นะครับไม่มีน้ำตาลเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับ เป็นสินค้าสุขภาพ ที่คนรักสุขภาพตัวจริง รักสินค้าเรามาสามรักเลยนะครับแล้วก็เป็นสินค้าของคนไทย 100% นะครับเกษตรกรไทยปลูกเกษตรอินทรีย์บ้านเรานี่เองนะครับเราส่งเสริมการปลูกอยากให้เมืองไทยมีเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมช่วยกันซื้อเพราะว่าเราก็ส่งเสริมในการปลูกไปทั่วประเทศเลยนะครับได้เกษตรอินทรีย์ดีๆมาก็แปรรูปด้วยโรงงานของคนไทยที่มีมาตรฐานโลกนะครับนักวิชาการก็ไทย แรงงานที่อยู่ใน โรงงานเราไม่มีแรงงานต่างด้าวแม้แต่คนเดียวเป็นแรงงานไทย 100% โอ้โหสุดยอดกันไปเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าก็เป็นคนไทยซะส่วนมากนะครับแต่จะภูมิใจกว่าถ้าเราสามารถ ไปขายฝรั่งบางค่าต่างชาติได้นะครับใครมีหน่วยงานไหนอยากสนับสนุนสินค้าหรือโฆษณาหรือหาตลาดให้พวกเราก็ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับแล้วก็คอนเซ็ปต์อย่าลืมสุขภาพดีกว่าในแบบที่คุณง่ายกว่าแน่นอนครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตบมือแล้วตบมือนั่ง